สวัสดีครับผม สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ อ ตอนนี้ผมกำลังจะออกจากซอย เพชรเกษมหกสิบสามนะครับซอยวัดม่วง ข้างหน้านี่ก็คือถนนเพชรเกษมนะครับที่เห็นรถวิ่งอยู่ โอ้วันนี้นะครับวันนี้วันเสาร์นะครับ วันเสาร์รถเยอะนะครับทั้งขาเข้าและขาออกนะครับตอนนี้ผมวิ่งอยู่ฝั่งขาออกนะ ถนนเพชรเกษมนะครับ จากซอยเพชรเกษมหกสิบสาม มุ่งหน้าไปทางหนองแขมไปอ้อมน้อยนะครับ อ้อมน้อยอ้อมใหญ่นครปฐมกันเลย รถเยอะนะครับวันนี้ ถ่ายให้ดูกันนะครับว่า วันเสาร์นะครับถนนหลักๆเนี่ยรถจะเยอะนะครับ นี่ขนาดน้ำมันแพงนะ ยังขนาดนี้นะครับถ้าน้ำมันถูกนี่จะขนาดไหนนะครับ อ๋อมันมี อ๋อมีรถแท็กซี่นะครับแท็กซี่ แท็กซี่จอดเสียอยู่เลนกลางนะครับ ผู้โดยสารก็ ลงนะครับลงจากรถ อันนี้คือบรรยากาศของถนนเพชรเกษมนะครับ ถนนหมายเลขสี่นะครับ ทางหลวงแผ่นดินนะครับเส้นทางไป ใต้นะครับถนนเพชรเกษมเนี่ย ส่วน ทางเหนือก็เป็นถนนพหลโยธินนะครับไปถึงนู่นเลยนะครับแม่สาย จังหวัดเชียงรายนะครับ ส่วนภาคอีสานนะครับ ก็ถนนมิตรภาพนะครับหมายเลขสอง ไปถึง ไปถึงที่ไหนนะไปถึงอุบลหรือเปล่านะครับ ถนนมิตรภาพนะครับผมก็จำไม่ได้นะ สะพานมิตรภาพไทยลาวนะครับ ส่วนภาคตะวันออกก็จะเป็นถนนสุขุมวิทนะครับไปถึงนู่นเลยนะครับ ชายแดนกัมพูชานะครับจังหวัดเกาะกง เป็นสายประตานนะครับสี่สี่สายด้วยกันนะครับ ถนน ออกไปทั้งสี่ภาคกันเลยนะครับนี่เส้นนี้ไปภาคใต้นะครับเพชรเกษม หมู่บ้านเศรษฐกิจนะครับเลี้ยวขวานะ มีรถเมล์สายเก้าหนึ่งนะครับ วิ่งเข้าไปสุดสายนะครับในหมู่บ้านเศรษฐกิจ ฝั่งขาเข้านะครับรถจะเยอะ ฝั่งขาออกก็ตะกี้มันมีรถจอดเสียนะครับก็เลยดูเหมือนกับ รถติดนะจริงๆก็ไม่เท่าไหร่นะครับ ถนนเพชรเกษมนะครับนี่ด้านซ้ายนะครับข้างหน้าจะเป็นแยก เพชรเกษมหกสิบเก้านะครับไปออกบางบอนสี่นะครับ ก็มีพี่น้องขอมาเหมือนกันนะครับ เอกชัยนะครับ บางบอนสี่นะครับบางบอนสามนะครับบางบอนห้าผมก็ถ่ายไปแล้วนะ เส้นนี้ผมก็รีวิวบ่อยนะครับ เพราะว่าผม ส่วนมากผมจะวิ่งงานทางนี้นะ แถวเพชรเกษมหนองแขมนะครับ ต้นไม้ใหญ่เยอะเลยนะครับสำหรับถนนเพชรเกษม ช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าแล้งนะครับ กุมภามีนาเมษาเนี่ย อากาศจะแห้งแล้งนะครับจะไม่ค่อยสดใสสดชื่น หญ้าก็จะเหี่ยวๆเหลืองๆนะ นี่ครับบริษัทนันยางนะครับนันยาง การทออุตสาหกรรมนะครับอยู่ด้านซ้าย ฝั่งขวานี่จะเป็นห้าง บิ๊กซีนะครับ เมื่อก่อนนี่เป็นคาฟูนะ ตอนนี้ก็เป็นบิ๊กซีครับ พี่น้องท่านใดนะครับที่ดูช่อง Bao rin นะครับทำงานอยู่แถวแถว หนองแขมนะครับ ด้านซ้ายจะเป็นทางฝั่งของ สน.หนองแขมนะครับด้านขวาก็จะอยู่ในท้องที่ สน.หนองค้างภูนะครับ ด้านหน้าจะเป็นแยกพุทธมณฑลสายสามนะ เลี้ยวขวานะครับพุทธมณฑลสายสาม โรงเก็บขยะหนองแขมนะครับก็อยู่ ในนี้นะครับ บรรยากาศของวันเสาร์นะครับวันนี้ ถนนเพชรเกษมนะครับพา นั่งรถเที่ยวกันนะครับ นี่ครับ เกาะกลางนี่ก็จะเป็นดอกพุทธรักษานะ รถฝั่งขาเข้าจะเยอะนะครับนี่ ด้านขวานะครับมหาวิทยาลัยนะครับเอเชียอาคเนย์ บรรยากาศสบายๆนะครับวันนี้นั่งรถ เลาะเที่ยวกันนะครับถนนเพชรเกษมขาออกนะครับ นี่ครับปากซอยเพชรเกษมเจ็ดสิบเก้านะครับนี่ ด้านซ้ายก็จะเป็นสำนักงานเขตหนองแขมนะครับ แล้วก็ต่อด้วยวัดอุดมรังสีนะครับ ฝั่งขวาก็จะเป็นโรงไม้นะครับโรงไม้ร้อยสิบนะ อันนี้เขาทำเป็น ตลาดนัดเป็นศูนย์อาหารนะ ข้างหน้านี้เป็นสามแยกนะครับเลี้ยวซ้ายจะไปบางบอนห้านะครับไปเอกชัย เพชรเกษมแปดสิบเอ็ดนะครับผมก็ รีวิวให้ดูแล้วนะครับ ตรงไปก็จะเป็น พุทธมณฑลสายสี่นะครับอ้อมน้อย อ้อมน้อยกระทุ่มแบนนะครับ เขาให้กลับรถได้สอง สองเลนนะครับ เพราะว่าเป็นจุดใหญ่นะครับจุดนี้ ผมจะเลี้ยวเข้าซอยเพชรเกษมนะครับร้อยสิบสี่นะครับนี่ เดี๋ยวนี้ปากซอยมีเซเว่นด้วยนะครับ เพชรเกษมร้อยสิบสี่นะ ก็เป็นทางลัดจะไปออกพุทธมณฑลสายสี่ก็ได้นะครับ อันนี้คือบรรยากาศของซอยเพชรเกษม ร้อยสิบสี่นะครับ มีพี่น้องท่านใดเคยทำงานอยู่แถวนี้หรือเปล่านะครับนี่ เพชรเกษมร้อยสิบสี่ ก็เป็นซอยใหญ่นะครับ สองเลนกว้างเลยนะ เป็นเส้นทางลัดไปออกพุทธมณฑลสายสี่ด้วยนะครับ น่าจะมีโรงงานด้วยนะในนี้นะครับ จะมี ทะลุไปซอยร้อยสิบสองได้ด้วยนะครับเป็นซอย ทะลุถึงกันนะ ซอยเพชรเกษมนะครับหนึ่งร้อยสิบสี่นะครับ ผมก็จะมา ส่งงานนะครับในซอยนี้นะ นี่ครับถ้าเรา เลี้ยวซ้ายไปนะครับก็จะไปออกพุทธมณฑลสายสี่ ผมจะตรงเข้าไปนะครับไปทาง ซอยกำนันวิจิตรนะ นี่นะครับบรรยากาศ ตึกแถวนะครับนี่ตึกแถวสร้างใหม่นะ สามคูหาสี่คูหานี่ คนยังเข้าอยู่ไม่เต็มเลยนะครับ มีติดป้ายให้เช่าแล้วก็ขาย ครับสำหรับคลิปนี้ก็จะขอล่ำลากันไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับ กับช่อง Bao rin นะ บรรยากาศถนนหนทางตอกซอกซอยนะครับในกรุงเทพมหานคร สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ